สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นสุดสัปดาห์ที่ 6 แล้วนะคะเด็กๆ teacher ก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆ เช่นเคยค่ะ วันนี้ teacher สายรุ้งและ
teacher แพรค่ะ
จะพาเด็กๆ ไปฟังนิทานสนุกๆนะคะ ยังอยู่ในป่ากันอยู่นะคะ เด็กๆ นิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรคะ teacher แพร
ค่ะ นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ชื่อเรื่องว่า สุนัขจิ้งจอกกับสิงโตในกรงค่ะ
ว้าว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับสิงโตในกรง สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งออกหาอาหารในป่า มันบังเอิญไปเจอสิงโตตัวหนึ่ง ถูกนายพรานจับขังไว้ในกรง สุนัขจิ้งจอกพูดจาเยาะเย้ยสิงโต ยังไม่เกรงกลัวว่า
สมน้ำหน้าเจ้าจริงๆเลย <laughs> ฮ่าฮ่าเป็นถึงสัตว์ป่าผู้ยิ่งใหญ่ แต่ต้องกลับมาพลาดท่าให้มนุษย์เสียนี่ เจ้าสิงโต <laughs> ฮ่าฮ่า
สิงโตจึงตอบไปว่า ไม่ใช่ข้าไม่แข็งแรง แต่ข้าโชคร้ายต่างหากที่มนุษย์จับได้ เจ้าเองก็ต้องระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ วันหนึ่งอาจจะเป็นตัวเจ้าเองที่ถูกขังอย่างข้าแบบนี้ก็ได้ เจ้าจิ้งจอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนดีย่อมไม่ซ้ำเติมผู้ที่กำลังเดือดร้อนนะคะเด็กๆ
ช่วงนี้ค่ะเข้าสู่บทเรียนค่ะ teacher สายรุ้ง บทเรียนวันนี้การฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะเด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านกันนะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือใบงานลากเส้นพื้นฐานตามใบงานนี้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาฝึกลากเส้นพื้นฐานกันนะคะเด็กๆสำหรับเส้นพื้นฐานนี้ชื่อว่าเส้นล้อเกวียนค่ะเด็กๆให้เด็กๆนะคะใช้ดินสอลากจากบนนะคะโค้งกลมย้อนลงมาข้างล่างตามลูกศรแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ
และอีกหนึ่งบทเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นการบ้านสุดสัปดาห์ค่ะเด็กๆการบ้าน teacher จะให้เด็กๆนะคะมีใบงานให้เด็กๆไปเขียนตามรอยจุดปะนะคะกอไก่และขอไข่ให้ถูกต้องนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
การบ้านสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาลากเส้นตามรอยจุดปะเขียนกอไก่กอกันค่ะเด็กๆให้เด็กๆนะคะลากจากด้านล่างขึ้นข้างบนแล้วทำปากแหลมเหมือนไก่โค้งขึ้นไปเหมือนหลังคาแล้วลากลงมาแบบนี้ค่ะเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะต่อไปค่ะฝึกเขียนขอไข่ขอกันค่ะเด็กๆวาดหัวกลมด้านในลากโค้งขึ้นไป เขียนขีดลงมา เลี้ยวไปทางขวา แล้วลากขึ้นข้างบนแบบนี้ค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ แบบฝึกหัดของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านที่ teacher ให้ไปนะคะ วันนี้ teacher สายรุ้งมีอะไรจะฝากเด็กๆไหมคะ
ค่ะเด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะและการบ้าน teacher ให้ไปนะคะค่อยๆทำค่ะเด็กๆค่ะ teacher ก็ฝากดูแลห่วงใยเด็กๆเช่นเคยค่ะ teacher สายรุ้งกับ teacher แพรก็คิดถึงเด็กๆเช่นกันค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอย่านอนดึกนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆวันนี้ต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ